สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่ สองร้อยสามสิบแปด ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็ได้เอะใจอะไรบางอย่างในทะเลสาบนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ สองร้อยสามสิบแปด แอบกลับมา ในความลึกของทะเลสาบหกสีแสงสีทองสาดส่องผ่านผิวน้ำขณะที่สายตาโจหยวนสาดส่องไปรอบๆทะเลสาบสีสันอันงดงามเต็มไปหมดจนทำให้รู้สึกว่าตาพร่ามัวไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆปรากฏอยู่ภายในทำให้ดูรกร้างและว่างเปล่าราวกับว่างูเหลือมผีสามหัวเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่อาศัยอยู่ที่นี่จิตวิญญาณโจหยวนสั่นสะเทือนระหว่างคิ้วสัมผัสทางจิตวิญญาณของเขาสาดส่องออกไปอย่างต่อเนื่องเพื่อสำรวจบริเวณรอบทะเลสาบนี้ เขาอยากจะค้นหาว่ามีสิ่งมีชีวิตลึกลับอื่นๆซ่อนอยู่ในทะเลสาบอีกหรือไม่แต่แล้วโจหยวนก็ไม่ได้ค้นพบสิ่งแปลกประหลาดใดๆในความเป็นจริงหากอัคราศักดิ์สิทธิ์วิเคราะห์ไม่ได้สัมผัสถึงคลื่นเล็กๆโจหยวนก็คงไม่ได้สงสัยอะไร แม้แต่จิตวิญญาณก็ไม่สามารถค้นหาอะไรได้ สายตาโจหยวนเปล่งประกายด้วยความคิดหากเป็นเช่นนั้นเขาคงต้องใช้อัคราศักดิ์สิทธิ์วิเคราะห์ อัคราศักดิ์สิทธิ์วิเคราะห์ด้วยเสียงตะโกนต่ำๆในใจอัคราเริ่มหมุนวนในส่วนลึกของดวงตาโลกเบื้องหน้าของเขาก็เปลี่ยนแปลงสีสันอันงดงามได้จางหายร่างโจหยวนพุ่งผ่านในน้ำอย่างรวดเร็วดวงตาของเขาสอดส่องอย่างต่อเนื่องสถานการณ์นี้ดำเนินจนกระทั่งชั่วขณะหนึ่งร่างของเขาหยุดลงกระทันหันเมื่อสายตาของเขาจับจ้องไปยังจุดหนึ่งที่ก้นทะเลสาบด้วยอัคราศักดิ์สิทธิ์วิเคราะห์ในที่สุดโจหยวนก็สามารถมองเห็นร่องรอยคลื่นที่แผ่กระจายจากจุดนี้ หัวใจโจหยวนสั่นสะท้านมีบางอย่างที่ลึกลับอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้จริงๆมันถูกซ่อนไว้อย่างมิดชิดถ้าไม่มีอัคราศักดิ์สิทธิ์วิเคราะห์เขาคงไม่พบอะไรเลยแม้ว่าจะพลิกสถานที่นี้ให้กลับหัวกลับหางแล้วก็ตามร่างของเขาตกลงบนพื้นดินทะเลสาบขณะที่เขาโบกแขนเสื้อพลังหยวนพุ่งออกมาดินเริ่มถูกพัดออกไปแต่เขาไม่ได้ค้นพบสิ่งแปลกประหลาดใดๆใต้พื้นดินนี้ทำให้เขารู้สึกตกตะลึงอีกครั้ง หรือว่าอัคราศักดิ์สิทธิ์วิเคราะห์อาจจะผิดพลาดเขาขมวดคิ้วจ้องมองไปยังจุดนั้นต่อหลังจากผ่านไปนานพอสมควรสายตาของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหันพื้นที่ตรงนี้ดูเหมือนจะมีคลื่นที่เคลื่อนไหวเล็กน้อยดวงตาโจหยวนมีแววสับสนอาจจะเป็นพื้นที่มิติที่อยู่ก้นทะเลสาบใช่หรือไม่ หากเป็นเช่นนั้นจริงสิ่งต่างๆจะกลายเป็นเรื่องยุ่งยาก พื้นที่มิตินี้ไม่ง่ายที่จะเข้าไป ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเกิดการรบกวนใดๆขึ้น คนอื่นๆก็อาจจะสัมผัสถึงมันในเรื่องนี้ได้ โจหยวนไม่ต้องการให้ใครรู้ความลับนี้ถูกเปิดเผย มีสายตาจำนวนมากเกินไปที่จับจ้องสถานที่แห่งนี้อยู่ แน่นอนว่าเขาไม่ต้องการจะแบ่งปันสิ่งนี้กับนิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้ เพราะเขาได้ทำการให้สมบัติมากมายแก่พวกเขาไปก่อนหน้านี้แล้ว ขณะที่ความคิดต่างๆผุดขึ้นมาในหัวของโจหยวน เขาเงยหน้าขึ้นเห็นร่างเรืองแสงหลายร่างพุ่งลงมาในน้ำ พวกเขาก็คือจินจาง ถังเซียวหยานและคนอื่นๆ ถังเซียวหยานเข้ามาหาและถามขณะที่นางเหลือบมองดูโจหยวนที่กำลังยกดินขึ้นด้วยพลังของเขา โจหยวน มีอะไรผิดปกติเหรอ โจหยวนส่ายหัวโดยไม่เปลี่ยนท่าที ไม่กังวลว่าถังเซียวหยานจะรู้เรื่องนี้ ท้ายที่สุดแล้วแม้แต่เขาเองก็ยังคงต้องพึ่งอักขระศักดิ์สิทธิ์วิเคราะห์ถึงจะเห็น แน่นอนว่าดวงตาของถังเซียวหยานสังเกตพื้นที่นั้นอย่างระมัดระวัง ก่อนจะหันกลับไปหาโจหยวนและพูดด้วยความเสียใจ พวกเราได้ค้นหาพื้นที่ในก่อนหน้านี้ไปแล้ว แต่ไม่พบสิ่งใดๆเลย โจหยวนพยักหน้า การได้พบต้นไม้แห่งสมบัติ ก็ทำให้การเดินทางครั้งนี้มีประสิทธิผลมากแล้ว ถังเซียวหยานพยักหน้าด้วยความเขินอายในทันที คำพูดของนางนั้นทำให้นางรู้สึกเหมือนโลภมากเกินไปจริงๆ ไปเก็บเกี่ยวแก่นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ในทะเลสาบกันต่อเถอะ โจหยวนกล่าว ขณะที่เขามุ่งหน้าสู่ผิวน้ำโดยไม่ลังเล ดูเหมือนว่าความลับที่ก้นทะเลสาบจะต้องรอจนกว่าเขาแยกกับนิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้ซะก่อน กลุ่มดังกล่าวได้กลับมายังพื้นผิว ซึ่งเหล่าศิษย์จากทั้งสองนิกายได้เข้าสู่ทะเลสาบแล้ว และเริ่มเก็บแก่นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์จากพื้นที่ที่จัดสรรเอาไว้ คุณภาพของแก่นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์นั้นสูงมาก เหนือกว่าที่ไหนๆที่พวกเขาเคยพบกันมาก่อน ดังนั้นมันจึงมีประสิทธิผลอย่างมากในการควบแน่นและบ่มเพาะสมบัติสร้างภพของพวกเขา แม้ว่าจะมีสมบัติสร้างภพจำนวนหนึ่งอยู่ในผลไม้อยู่แล้ว แต่ก็มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่จะได้รับมันไป ดังนั้น คนส่วนใหญ่จึงยังต้องการเก็บเกี่ยวแก่นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์อยู่ แน่นอนว่าโจหยวนให้ความสำคัญกับเหล่าศิษย์ที่ไม่ได้รับสมบัติสร้างภพมากขึ้น โดยจัดสรรส่วนแบ่งแก่นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ให้พวกเขามากกว่า การปรากฏตัวของโจหยวนก็ทำให้เหล่าศิษย์ทั้งสองนิกายต่างจ้องมองด้วยความเคารพและขอบคุณ โดยเฉพาะเหล่าศิษย์หญิงของนิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้ สายตาของพวกนางนั้นมองไปทั่วร่างกายโจหยวนก่อนจะหัวเราะกันคิกคัก เห็นได้ชัดว่าพวกนางนั้นสนใจในตัวโจหยวน ข้าคิดว่าแค่กระพริบตาครั้งเดียวก็ทำให้สาวๆหลายคนหนีไปกับเจ้าได้แล้ว มีเสียงดังขึ้นจากทางด้านข้าง กู่หงอี้เดินมาพร้อมกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์และกอดอก มุมปากโจหยวนกระตุกไปชั่วขณะหนึ่ง ริมฝีปากของกู่หงอี้ยกขึ้นเล็กน้อยขณะที่นางพูดหยอกล้อ แต่ข้าก็เชื่อว่าเจ้าคงไม่กล้าหรอก หากเยาเยารู้ในเรื่องนี้ เจ้าก็คงไม่สามารถอธิบายอะไรให้นางฟังได้ โจหยวนจ้องมองอย่างดุร้ายและกล่าว เจ้าหมายความว่ายังไง ให้ข้าอธิบายเหรอ เจ้าคิดว่าข้ากลัวนางหรือไง โจหยวน จู่ๆเสียงหวานและอ่อนโยนก็ดังขึ้นจากทางด้านหลังโจหยวน เขาหันศีรษะไปเห็นหญิงสาวแสนสวยคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น นางสวมชุดนิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้ ใบหน้าของนางนั้นสวยงามมาก ผิวของนางขาวราวหิมะทำให้นางกลายเป็นสาวงามที่หาได้ยากในปัจจุบัน ดวงตาที่ใหญ่และสดใสของนางนั้นจ้องมองมาที่เขาขณะที่นางกล่าวอย่างเขินอาย โจหยวน ข้ารบกวนเจ้าช่วยแนะนำข้าในการเก็บแก่นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์สักพักได้หรือไม่ หัวใจของชายใดๆก็ต้องอ่อนลงเมื่อเห็นหญิงสาวคนนี้ปรากฏตัว แต่โจหยวนรีบส่ายหัวโดยไม่รังเล ข้าต้องพักฟื้นหลังจากการต่อสู้อันยากลำบากมานะ หากต้องการ ข้าสามารถแนะนำศิษย์คนอื่นจากนิกายชางซวนให้ได้ ใบหน้าของสาวน้อยเปลี่ยนไปอย่างแข็งกร้าว นางส่ายหัวอย่างรวดเร็วขณะที่นางกล่าวด้วยท่าทีเศร้าสร้อย อ่า ไม่จำเป็นต้องไปรบกวนศิษย์คนอื่น หลังจากนางพูดจบ นางก็รีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว โจหยวนหันกลับไปมอง พบเพียงรอยยิ้มของกู่หงอี้ เขาขมวดคิ้วในทันที ข้าก็ต้องพักฟื้นจริงๆนี่นะ ฮะ แล้วใครว่าเจ้ากันเล่า กู่หงอี้หัวเราะเบาๆก่อนจะหันหลังและเดินออกไปอย่างไม่รีบร้อน แววตาของนางเต็มไปด้วยความสงสารขณะที่นางเหลือบมองโจหยวนเป็นครั้งสุดท้าย โจหยวนกัดฟันแต่สุดท้ายไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องนั่งลงบนพื้นอย่างหงุดหงิด นี่หมายความว่าเจ้าหาว่าข้ากลัวเยาๆอย่างนั้นเหรอ พวกเราก็แค่เคารพกันและกันเท่านั้น เขาส่งเสียงฮึดฮัดและไล่กูหงอี้ออกไปจากใจ ไม่นานผลไม้ที่ดูเหมือนอัญมณีก็ปรากฏขึ้นในมือ เปล่งประกายแสงห้าสี มันคือสมบัติสร้างภพห้าสีที่เขาได้รับมา ขณะที่เขาถือมันเอาไว้ในมือ เขาก็มองไปรอบๆทะเลสาบที่เต็มไปด้วยร่างมากมาย ที่ทำดูเหมือนยุ่งวุ่นวายกันอยู่ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะพยายามเจาะเข้าไปในอาณาเขตพื้นที่เล็กๆในเวลานี้ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องดูดซับสมบัติห้าสีนี้เสียก่อน เมื่อการเก็บแก่นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์เสร็จสิ้น ความสงบสุขก็จะกลับมาเมื่อนั้นเท่านั้นที่เขาจะมีโอกาส โจหยวนละทิ้งความคิดที่ไม่จำเป็นอื่นๆขณะที่เขาค่อยๆปิดตาลง เส้นพลังห้าสีเริ่มไหลออกมาจากสมบัติสร้างภพห้าสี ไหลไปตามฝ่ามือ เข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างช้าๆ มันกินเวลานานถึงหกวัน ในช่วงหกวันที่ผ่านมานี้เหล่าศิษย์นิกายชางซวนและนิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้ได้เก็บเกี่ยวแก่นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์จากทะเลสาบโดยไม่ได้พักผ่อน ราวกับว่าไม่รู้สึกถึงความหมายของคำว่าเหนื่อยล้า ภายใต้ความพยายามอันยิ่งใหญ่ดังกล่าวสีของทะเลสาบค่อยๆซีดจางลงในวันที่หก ในที่สุดน้ำก็กลับคืนสู่สภาพใสปกติไม่ต่างจากน้ำธรรมดา ข้างๆทะเลสาบหกสี ศิษย์ทั้งสองนิกายยืนอยู่ริมทะเลสาบ ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความเสียใจ ขณะที่พวกเขามองดูน้ำในทะเลสาบที่ใสสะอาด พวกเขายังคงไม่สมหวัง พวกเขานั้นปรารถนาที่อยู่ที่นี่และเก็บเกี่ยวแก่นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ตลอดไป น่าเสียดาย มันเป็นเพียงความปรารถนาเท่านั้น ศิษย์เอกโจหยวน ถังเซียวหยานนำกลุ่มศิษย์หญิงเข้ามามองไปทางโจหยวนด้วยรอยยิ้ม ตอนนี้เราเก็บเกี่ยวทะเลสาบหกสีสำเร็จแล้ว พวกเราจะออกเดินทางไปยังพื้นที่ที่ลึกกว่าของแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์เพื่อรวมตัวกับผู้ถูกเลือกของเรา ครั้งนี้ต้องขอบคุณศิษย์เอกโจหยวนเป็นส่วนใหญ่ นี่จะเป็นหนี้บุญคุณที่นิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้ของเราจะจดจำเอาไว้ นางโค้งคำนับต่อโจหยวน หากไม่มีเขาแล้ว นิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้คงต้องสูญเสียครั้งใหญ่ในการต่อสู้เพื่อทะเลสาบหกสี โจหยวนยิ้มและกล่าวว่า เนื่องจากพวกเราเลือกที่จะร่วมมือกันแล้ว ข้าก็ทำให้เต็มที่เท่านั้น ถังเซียวหยานเม้มริมฝีปากขณะที่นางยิ้มจางๆ ศิษย์เอกโจหยวน แม้ว่าตอนนี้เจ้าจะเป็นเพียงศิษย์เอก แต่ข้ามีความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูก ว่าวันหนึ่งเจ้าจะกลายเป็นผู้ถูกเลือกในไม่ช้า แม้ว่าหลายคนจะไม่เชื่อคำพูดดังกล่าว แต่สัญชาตญาณของถังเซียวหยานบอกนางว่า ชายหนุ่มตรงหน้านางไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่เห็น โจหยวนเกาหัวด้วยความเขินอายขณะตอบกลับด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ศิษย์เอกทั้งสองแลกเปลี่ยนคำพูดที่สุภาพกันอีกเล็กน้อย ก่อนที่สายตาโจหยวนจะหันไปทางลู่หลัว หญิงสาวยิ้มกว้างก่อนจะโบกมือเล็กๆของนาง โจหยวน และพบกันอีกครั้งในพื้นที่ที่ลึกเข้าไปในแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ อย่างไรก็ตาม โจหยวนมองเข้าไปในดวงตา ในดวงตากลมโตที่คลอไปด้วยน้ำตาของนางอย่างมีเล่ห์เหลี่ยม แต่เขาก็โยนมันทิ้งไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับรอยยิ้มและพยักหน้า แล้วเราก็ต้องแยกทางกันที่นี่ ทั้งเซียวหยานพยักหน้า พลังหยวนลุกขึ้นใต้เท้าของนางผลักนางขึ้นไปบนท้องฟ้า ศิษย์นิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้จำนวนมากตามหลังนางไปพร้อมกับเสียงหัวเราะอันน่ารัก ขณะที่กำลังจะจากไป ศิษย์หญิงบางคนก็จ้องมองโจหยวนยังไม่เต็มใจที่อยากจะจากไป โจหยวนทำราวกับว่าเขาไม่เห็นสายตาเหล่านั้น ขณะที่เขาส่งนิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้ออกไปพร้อมกับดวงตาของเขา จากนั้นเขายืดตัวราวกับว่าภาระหนักที่ถูกปลดออกจากไหล่ ยิ้มให้กับจินจาง กู่หงอี้และคนอื่นๆ พวกเราก็ควรเตรียมตัวออกเดินทางเช่นเดียวกัน ขั้นต่อไปของพวกเขาก็คือมุ่งหน้าสู่พื้นที่ที่ลึกเข้าไปในแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ เพื่อกลับไปรวมตัวกับผู้ถูกเลือกของพวกเขา จินจางพยักหน้าก่อนที่จะดำเนินการส่งต่อคำสั่งให้กับศิษย์คนอื่นๆ โจหยวนยืนอยู่บนเนินเขาขณะที่เขาเหยียดมือออก แสงหลากสีสันรวมตัวกันในทันทีที่ฝ่ามือ เปลี่ยนเป็นรูปทรงกลมคล้ายกับอัญมณี รัศมีห้าสีลึกล้ำไหลออกไปรอบๆทรงกลมอย่างช้าๆ คลื่นลึกลับแผ่ขยายออกมาจากภายในนั้น ข้าไม่คาดคิดเลยว่าจะล้มเหลวในการไปถึงระดับหกสี แม้จะดูดซับสมบัติสร้างภพห้าสีสองชิ้นไปแล้วก็ตาม ดวงตาโจหยวนมีแววเสียใจ ในช่วงหกวันที่ผ่านมา เขาได้ดูดซับสมบัติสร้างภพห้าสีสองชิ้น และก็ยังเก็บเกี่ยวแก่นจำนวนมากจากทะเลสาบหกสีอีกด้วย อย่างไรก็ตามเขาก็ยังล้มเหลวในการพัฒนาสมบัติสร้างภพของเขาให้ไปถึงระดับหกสี เห็นได้ชัดว่าปริมาณแก่นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ที่จำเป็นสำหรับสมบัติสร้างภพหกสีนั้นมหาศาลขนาดไหน ด้วยการพลิกฝ่ามือ โจหยวนนำลูกแก้วห้าสีกลับเข้าไปในที่กักเก็บพลัง ดวงตาของเขาเปล่งประกายวูบวาบ ขณะที่มองไปยังน้ำใสสะอาดในทะเลสาบหกสี เขาไม่ได้ลืมไปว่า มีสิ่งลึกลับอยู่ที่ก้นทะเลสาบ ข้าจะรอให้ศิษย์คนอื่นออกไปก่อน แล้วจึงค่อยกลับมาดู โจหยวนพึมพำกับตนเอง เขาไม่คิดจะแบ่งปันความลับให้กับคนอื่น เพราะเขารู้สึกว่าตนเองได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบไปแล้ว ขณะที่ความคิดดังกล่าววนเวียนอยู่ในหัวของโจหยวน กู่หงอี้ก็มาเพื่อรายงานว่าพวกเขานั้นพร้อมแล้ว เขาเหลือบมองน้ำใสๆเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็หันหลังกลับเพื่อจากไป ไม่นานศิษย์ของนิกายชางซวนก็เริ่มออกจากสถานที่แห่งนี้ หลังจากนิกายชางซวนและนิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้ได้จากไป กลุ่มที่ยังคงอยู่ก็รีบรุดไปที่ทะเลสาบในทันที โดยหวังว่าจะพบเศษอาหารเล็กๆน้อยๆสำหรับตนเอง แต่หลังจากค้นหาในทะเลสาบหกสีมาเกือบทั้งวัน พวกเขาทำได้เพียงแต่ส่ายหัวด้วยความผิดหวัง ท้ายที่สุดพวกเขาก็เริ่มจากไปทีละคน หลังจากผ่านไปหนึ่งวัน ทะเลสาบซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของทั้งพื้นที่รอบนอก ก็กลับมาเงียบสงบและรกร้างอีกครั้ง ในสองวันต่อมา เมื่อกลางคืนได้ปกคลุมผืนดิน ร่างโจหยวนปรากฏตัวขึ้นในป่าภูเขาที่ถูกทำลาย ร่างอันลึกลับของเขาซ่อนคลื่นพลังเอาไว้ เขาพุ่งข้ามป่าร้าวกับเงา ในไม่ช้าเขาก็มาถึงบริเวณทะเลสาบหกสี โดยหยุดอยู่บนพื้นที่สูงขณะมองลงไปจากด้านบน เห็นได้ชัดว่าทะเลสาบหกสีในปัจจุบันได้รับความเสียหาย เนื่องน่าจะเป็นผลงานของกลุ่มต่างๆ ที่หวังว่าจะพบของเหลือจากโจหยวนและศิษย์นิกายชางซวนที่จากไป อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้โจหยวนตกใจ อาณาเขตมิติขนาดเล็กที่ก้นทะเลสาบนั้นถูกซ่อนไว้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว และแม้แต่ตัวเขาเองยังเกือบไม่รู้ถึงการมีอยู่ของมัน ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นๆเลย ในก่อนหน้านี้นั้น เขาได้พาจินจางและคนอื่นๆไปพัก และหาข้ออ้างออกมา ก่อนที่เขาจะรีบมาที่ทะเลสาบด้วยความเร็วสูงสุด ถึงเวลาแล้วละ เขาพึมพำกับตนเอง ทันใดนั้น รูม่านตาของเขาก็ต้องหดตัวลง ร่างของเขาเคลื่อนไหว ขณะที่สายตาของเขาจ้องไปในป่าทึบในระยะไกล ซึ่งได้มีเงาสีดำบินผ่านอย่างเงียบๆ และหยุดลงข้างทะเลสาบ มีคนอื่นมาที่นี่ในเวลาเช่นนี้อีกเหรอเนี่ย โจหยวนขมวดคิ้ว ขณะที่โจหยวนกำลังจะทำให้เงานั้นหมดสติ เขาเห็นว่าเงานั้นก็ได้คุกเข่าลง แสงจางๆปรากฏขึ้นจากมือ พลังหยวนไหลลงไปในน้ำ ทำให้เกิดละลอกคลื่นเล็กๆ นั่นเขากำลังทำอะไรอยู่นะ การกระทำที่แปลกประหลาดของเงาทำให้ดวงตาโจหยวนหรี่ลง คนคนนี้รู้ความลับของก้นทะเลสาบด้วยหรือไง โจหยวนไม่ได้เคลื่อนไหว แต่เลือกที่จะสังเกตการแทน เงาดำปรากฏขึ้นภายใต้สายตาที่จ้องมองอย่างระมัดระวังของเขา ในขณะนั้นโจหยวนเห็นน้ำเริ่มเป็นละลอกขึ้นอย่างกระทันหัน ขณะที่เงาใหญ่หลายสิบฟุตลอยผ่านใต้ผิวน้ำ ก่อนจะโผล่พ้นน้ำในที่สุด ด้วยแสงจันทร์ที่สลัวลาง โจหยวนจึงสามารถระบุเงาสีดำนั้นได้ ขณะที่ดวงตาของเขาปรากฏความตกใจ เงานั้นคืองูเหลือมผีสามหัวที่เขาฟานเย่า ถังเซียวหยาและคนอื่นๆได้ร่วมมือกันฆ่ามัน เห็นได้ชัดว่างูเหลือมผีสามหัวที่ถูกเขาฆ่าไปแล้วเมื่อครั้งนั้น และร่างไร้ชีวิตของมันก็เน่าเปื่อยอย่างรวดเร็วหลังจากตกลงไปในน้ำ แล้วจู่ๆมันจะปรากฏตัวอีกครั้งได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้น เหตุใดเงานี้จึงสามารถควบคุมมันได้กัน สีหน้าโจหยวนเปลี่ยนเป็นจริงจัง ร่องรอยความกลัวปรากฏชัดในดวงตาของเขาขณะที่เขาเฝ้าดู ขณะที่โจหยวนกำลังจ้องมองไปที่เงานั้นงูเหลือมผีสามหัวก็เงยหัวขึ้นในทันทีมันส่งเสียงฟ่ออย่างแหลมคมขณะที่ดวงตาของมันจ้องมาที่ตำแหน่งของเขา งูเหลือมผีสามหัวได้ค้นพบโจหยวนแล้ว นั่นใครอยู่ตรงนั้นเงานั้นยังสังเกตเห็นว่ามีคนอยู่เช่นเดียวกันโดยมีเสียงที่ปรับเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนดังขึ้นจากใต้ชุดคลุมสีดำกำจัดมันซะ เจ้าหนูหลิงฟอ ข้างทะเลสาบหกสีงูเหลือมผีสามหัวส่งเสียงขู่ฟ่อขณะที่ดวงตาเหยียบเชนของมันจับจ้องไปที่โจหยวนมันพุ่งออกไปอย่างกระทันหันในเสี้ยววินาทีต่อมากระแสพลังหยวนสีดำพุ่งออกมาจากปากบนยอดเขาท่าทางโจหยวนดูเคร่งขรึมเขาสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของงูเหลือมผีสามหัวร่างของเขากลายเป็นอากาศธาตุขณะที่ถอยกลับอย่างรวดเร็วหลีกเลี่ยงกระแสพลังหยวนนั้นตึมซา ยอดเขาถูกทำลายด้วยพลังหายใจสีดำของพลังหยวนงูเหลือมผีสามหัวขู่ฟ่ออีกครั้งความเกลียดชังดูเหมือนจะพวยพุ่งในดวงตาขณะจ้องมองร่างโจหยวนอย่างแนบแน่นดูเหมือนว่าจำเขาได้จำในฐานะหัวหน้าแก๊งที่ทำร้ายมันมาก่อนหน้านี้ นี่มันเจ้าตัวเดิมนี่โจหยวนก็รู้สึกเช่นเดียวกันขณะที่เขาขมวดคิ้วงูเหลือมผีสามหัวตัวนี้เป็นงูตัวเดียวกันกับที่พวกเขาเคยสู้กันมาก่อนอย่างไรก็ตาม งูเหลือมผีสามหัวดูเหมือนจะอ่อนแอลงมากเมื่อเทียบกันในก่อนหน้านี้ร่างกายของมันหดตัวลงอย่างมากหากการคาดเดาของโจหยวนถูกต้องแม้ว่ามันจะสามารถเอาชีวิตรอดมาได้แต่ความแข็งแกร่งของมันก็ต้องได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนแต่สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้ความระมัดระวังของโจหยวนนั้นลดลงเพราะมันยังมีเงาของงูผีอีกสองตัวอยู่ด้านหลังของงูเหลือมผีสามหัวและเมื่อพวกมันผสานเข้ากับร่างหลักแล้วความแข็งแกร่งของมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนฟอ มีเสียงฟ่อแหลมดังขึ้นขณะที่งูเหลือมพุ่งไปข้างหน้าอีกครั้งโจหยวนถอยห่างออกไปเรื่อยๆต้นไม้โบราณสูงตระหง่านล้มลงทีละต้นขณะที่งูเหลือมและมนุษย์เต้นรำอยู่ในป่าดวงตาโจหยวนเย็นชาขณะที่อักขระศักดิ์สิทธิ์ปัตตภีเริ่มปรากฏบนฝ่ามือเห็นได้ชัดว่าเขานั้นกำลังวางแผนจะหาโอกาสในการทำลายงูเหลือมผีสามหัวตัวนี้ให้สิ้นซาก แต่เมื่อเงาอยู่ไกลออกไปเห็นว่าการต่อสู้ดูเหมือนจะอยู่ในสภาวะชะงักงันร่างสีน้ำเงินเรืองแสงก็พุ่งออกมาจากแขนเสื้อคลุมสีดำกว้างๆและแปลงเป็นนกน้ำแข็งสีเงินอย่างรวดเร็วเมื่อนกน้ำแข็งปรากฏตัวขึ้นอุณหภูมิโดยรอบก็ลดลง เจ้าน้ำแข็งน้อย ไปช่วยกำจัดมันซะ เสียงดังขึ้นจากใต้เสื้อคลุมสีดำนั้นอี นกน้ำแข็งร้องเสียงดังกระพือปีกไปข้างหน้าพร้อมตั้งใจจะเข้าร่วมการต่อสู้ความสับสนปรากฏขึ้นในดวงตาของโจหยวนเมื่อนกน้ำแข็งนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นเขาหันไปมองเงาในชุดคลุมสีดำข้างทะเลสาบทันทีแล้วพูดออกไป ลู่หลัวเหรอ ร่างที่สวมชุดคลุมดำดูเหมือนจะนิ่งไปชั่วขณะก่อนในที่สุดนางจะจำเสียงของโจหยวนได้เสียงที่สงสัยก็ดังขึ้นจากใต้ชุดคลุมสีดำทันที โจโจโจหยวนเสียงกลับมาเป็นโทนที่ฟังดูน่ารักและหวานแจ๋วเหมือนเดิมนางถอดชุดคลุมสีดำออกขณะพูดเผยเห็นผมสีเขียวและใบหน้าเล็กๆที่น่ารักของนางจะเป็นใครไปได้อีกนอกจากลู่หลัวใบหน้าเล็กๆของนางเต็มไปด้วยความตกใจขณะจ้องมองภาพเงาสีดำในระยะไกล ร่างโจหยวนปรากฏบนก้อนหินแสงจันทร์สาดส่องลงมาบนร่างของเขาขณะที่เขามองดูลู่หลัวด้วยสีหน้าแปลกๆเขาไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าคนต้องสงสัยจะเป็นนางปอ งูเหลือมผีสามหัวขู่ฟ่อเตรียมจะปล่อยการโจมตีอีกครั้งลู่หลัวตะโกนอย่างรีบร้อนเมื่อนางได้เห็นสิ่งนี้ หลิงน้อยกลับมางูเหลือมผีสามหัวหยุดลงในทันทีดูเหมือนไม่เต็มใจจะทำตามคำสั่งของนางขณะที่มันคำรามใส่โจหยวนในท้ายที่สุดมันก็ได้เปลี่ยนเป็นภาพเบลอสีดำหดตัวลงไปอย่างรวดเร็วพุ่งกลับเข้าไปในแขนเสื้อของลู่หลัวนกน้ำแข็งสีฟ้าขนาดยักษ์ก็เริ่มหดตัวลงกลายเป็นนกตัวเล็กที่คุ้นเคยเมื่อมันเกาะบนไหล่ของลู่หลัวหลังจากเก็บสัตว์อสูรทั้งสองตัวไปแล้วลู่หลัวก็กระพริบตาโตๆของนางขณะมองมาที่โจหยวนและพึมพำ โจหยวน เจ้าทำไมมาอยู่ที่นี่ร่างโจหยวนเคลื่อนไหวปรากฏตัวข้างๆนางสายตาของเขาเฝ้าสังเกตนางอย่างระมัดระวังขณะที่เขากล่าว ข้าเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ แล้วเจ้างูผีสามหัวนั่นมันเรื่องอะไรกันเนี่ยเขาหันไปมองแขนเสื้อของลู่หลัวเจ้าหนูน้อยคนนี้ปราบงูเหลือมผีสามหัวได้ยังไงโดยไม่มีใครสังเกตเห็นดวงตาลู่หลัวหมุนวนด้วยความคิดชั่วขณะก่อนที่นางจะยิ้มและพูดว่า แม้ว่าพวกเจ้าจะเอาชนะมันได้ในก่อนหน้านี้แต่มันก็ฉลาดพอพอที่จะรู้ว่าไม่มีทางชนะได้มันจึงได้ละทิ้งร่างของมันและซ่อนตัวอยู่ในที่ลับ แต่ข้าก็สามารถหามันพบเจ้าจำความสามารถของข้าไม่ได้หรือไงโจหยวนมีสีหน้าครุ่นคิด ผู้สื่อสารหัวใจสัตว์อสูรเหรอในทวีปชางหมางโจหยวนได้ค้นพบว่าลู่หลัวมีความสามารถในการสื่อสารความคิดและความรู้สึกของสัตว์อสูรหยวนนี่คือผู้สื่อสารหัวใจสัตว์อสูรลู่หลัวพยักหน้า ข้าก็เจอมันแล้วหลิงน้อยก็ตัดสินใจที่จะติดตามข้าไปโจหยวนพูดไม่ออกเมื่อได้ฟังว่านางอธิบายมันง่ายขนาดไหนก่อนหน้านี้พวกเขาได้ใช้ความคิดและความพยายามอย่างมหาศาลเพื่อที่จะกำจัดงูเหลือมผีสามหัวในขณะที่ลู่หลัวสามารถปราบมันได้อย่างง่ายดาย แม้ว่างูเหลือมผีสามหัวจะอ่อนแอลงเป็นอย่างมากแต่ก็ยังสามารถเทียบชั้นกับศิษย์เอกทั่วไปได้ในความเป็นจริงการร่วมมือกับงูเหลือมผีสามหัวและผู้สื่อสารหัวใจสัตว์อสูรของลู่หลัวจะทำให้พวกเขาสามารถต่อสู้ได้แม้กระทั่งกับผู้ถูกเลือกโจหยวนอดไม่ได้จะถอนหายใจเป็นไปได้ว่าแม้แต่ถังเสียวหยานเองก็ไม่รู้เช่นกันว่าคนแข็งแกร่งที่สุดในทีมนั้นไม่ใช่ตัวนางแต่เป็นสาวน้อยผมสีเขียวที่ดูไม่เป็นอันตรายคนนี้โจหยวนได้ถามช้า นิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้ของเจ้าไม่ได้ออกเดินทางไปแล้วเหรอ แล้วทำไมเจ้าถึงกลับมาล่ะ ลู่หลัวหลบสายตาของเขาไปชั่วขณะก่อนจะจำบางสิ่งบางอย่างได้อย่างรวดเร็วขณะที่นางผายอกและถาม และทำไมเจ้าถึงกลับมาเล่า โจหยวนจ้องมองลู่หลัวด้วยความประหลาดใจ ดูเหมือนว่าเจ้าก็รู้ความลับที่ก้นทะเลสาบเหมือนกันงั้นเหรอ ดวงตาลู่หลัวเบิกกว้างขึ้นในทันทีเมื่อนางมองไปที่โจหยวนด้วยความประหลาดใจ จะจะเจ้า เจ้า เจ้ารู้ได้ยังไง โจหยวนส่งเสียงเอ๊ะตกใจเล็กน้อยก่อนจะถอนหายใจ ดูเหมือนว่าการคาดเดาของเขาจะถูกต้อง เดิมทีเขาเชื่อว่าตนเองเป็นคนเดียวที่รู้ความลับที่ก้นทะเลสาบ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะประเมินคนอื่นนั้นต่ำเกินไป แต่ปัญหาในตอนนี้ก็คือลู่หลัวนั้นมาด้วยตัวนางเอง หรือว่านางเป็นตัวแทนของนิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้กัน สายตาโจหยวนหันไปยังป่าด้านหลังของเขาและถาม ศิษย์ของนิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้คนอื่นๆอยู่ที่ไหนล่ะ ลู่เหลือพึมพำ นี่เป็นความลับที่ข้าค้นพบ ทำไมข้าต้องบอกพวกเขาด้วย โจหยวนถอนหายใจโล่งอกเมื่อได้ยินเช่นนี้ โชคดีที่นิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้ไม่รู้เรื่อง ไม่เช่นนั้นแล้วทุกอย่างจะซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ลู่หลัวเอามือเล็กๆของนางแตะที่เอว ขณะที่เดือดดาลเล็กน้อย ขณะนางมองมาที่โจหยวนแล้วพูดว่า เจ้ายังไม่ได้บอกข้าเลย ว่าทำไมเจ้าถึงรู้ความลับนี้ โจหยวนจ้องมองเขา แล้วตอบในที่สุด ข้าพบมันขณะที่กำลังตรวจสอบทะเลสาบนะ่ะ ว่าแต่เจ้ารู้ได้ยังไงเหรอ โจหยวนถาม ตัวเขาอาศัยอักขระศักดิ์สิทธิ์วิเคราะห์เพื่อค้นหาความลับที่ก้นทะเลสาบ แล้วลู่หลัวค้นพบมันได้อย่างไร เมื่อพิจารณาจากการฝึกของนางและพลังของนางแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่ประสาทสัมผัสของนางจะเฉียบแหลมได้ขนาดนี้ ลู่หลัวยกใบหน้าเล็กๆที่สะอาดสะอ้านขึ้นและพูดน้ำเสียงพอใจ ก็หลิงน้อยเป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้ข้าฟัง งั้นเหรอ ข้าเข้าใจแล้ว โจหยวนเกิดความเข้าใจในทันที งูเหลือมผีสามหัวเป็นผู้พิทักษ์สถานที่แห่งนี้ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่มันจะรู้ความลับที่ก้นทะเลสาบ โจหยวนถอนหายใจขณะมองดูลู่หลัวด้วยทางซับซ้อน ลู่หลัวรีบทำท่าน่าสงสารขณะที่นางมองเห็นสิ่งนี้และพูดอย่างขี้อาย โจโจหยวน เจ้าจะไม่ฆ่าข้าเพื่อให้ข้าเงียบไปใช่ไหม โจหยวนจ้องมองอย่างพิศวงขณะที่รูปร่างหน้าตาของเขาเปลี่ยนไปอย่างชั่วร้าย แต่แล้วจริงๆลู่หลัวไม่ได้กลัว กลับหัวเราะออกมาแทน โจหยวนทำได้เพียงแต่หยุดการกระทำเมื่อได้เห็นสิ่งนี้ก่อนจะพูดว่า หรือมันไปเถอะ มันเป็นโชคชะตาของเจ้าที่เจ้าสามารถค้นพบความลับเช่นเดียวกัน เราจะร่วมมือกัน แบ่งสมบัติกันคนละครึ่ง ตกลงไหม หากเป็นคนอื่น เขาคงใช้วิธีอื่นไปแล้ว แต่ลู่หลัวเป็นเพื่อนที่เขาไว้วางใจ และเขาไม่ได้รังเกียจที่จะให้ในครั้งนี้ รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของลู่หลัวในทันที นางก้าวไปข้างหน้าและกอดแขนของโจหยวน ขณะที่เสียงนางดังขึ้น โจหยวน เจ้านี่ใจดีที่สุดเลย เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ สองร้อยสามสิบแปด เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากรู่หรัวนั่นเอง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดที่ถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ